ให้ทำอะไรวะให้เจ๊
อะไรเหรอเซ็ต อะเซ็ตเอง พี่ขยับกล้องมาใกล้
ก็ได้ มันไก่ สวัสดีค่ะ เออใกล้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 ๆสุดติ่งกระดิ่งหางแมวที่ใกล้ได้อะ เอ้าแล้วโทรศัพท์พี่อะสวัสดีค่ะทุกคนเช็คเสียงช่วยครูด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีแจกทุเรียนเอ้ยโทรศัพท์ฉันโทรศัพท์ฉันขอโทรศัพท์หน่อยค่ะฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือคุยกับใครก็ไม่รู้พูดอยู่คนเดียวกับลูกกล้อง โทรศัพท์พี่หน่อยจ้า อ่ะทุกคนค่ะเดี๋ยววันนี้ขอแจกทุเรียน เป็ดขอแจกคนที่อะไรดีวะ คนที่แชร์ไลฟ์นี้ไปที่สาธารณะไลฟ์นี้ไปที่สาธารณะนะหน้าโปรไฟล์ส่วนตัวหรือกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ต้องเล่นเกมได้ไหม ใครที่มันขึ้นเยอะสุดให้คนนั้นเลยนะปะ แชร์และมียอดแชร์เยอะที่สุดก็คือเลือกไปเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
สองอันดับแรก
จ้า
สองอันดับแรก <coughs> สองอันดับแรกที่แบบมันจะมีลูกศรแชร์ใช่ไหมจะขึ้นสองสามอะไรอย่างเงี้ยแชร์ได้กี่อันอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้คนนั้นเลยได้ไหมเอาลองแชร์แข่งกันดูดิโบย จะให้กี่ลูกดีอะให้กี่รางวัลดีพิมพ์มาด้วยค่ะแชร์ไปแล้วบอกเบอร์รี่ศรีสะเกษเพจจริงเป็นอะไรอันนี้เป็นการช่วยเหลือลูกค้าพอดีลูกค้าเราอะ ตามหาเราเยอะเสร็จแล้วก็บางทีก็หาไม่เจอไปเจอเพจอื่นที่ไม่ใช่เราเนาะเดี๋ยววันนี้อุ้ยสีแสงสวยอยู่โอ้พอใจเห็นตัวเองแล้ว สวยขายได้ทีนี้ <laughs> เออ สวัสดีค่ะคุณชุติการใครมาแล้วทักทายได้วันนี้เดี๋ยวขอสำหรับคนจากปล่อยต้นไม้เนาะทุเรียนเป็นของ ของปลอมไหมไม่ใช่สิ ทุเรียนวันนี้จะเป็นของรองจะขอปล่อยต้นไม้นะคะทุกคนค่ะแบบครูไม่ได้เอาต้นไม้มาปล่อยให้ทุกคนในราคาพิเศษมานานเลยเช่นพวกลำไยคริสตองคริสตัลแชร์แล้วนะคะขอขึ้นแชร์ขอคนขึ้นแชร์ที่เป็นสาธารณะเดี๋ยวครูจะแจกทุเรียนภูเขาไฟไม่ใช่นี้นะไม่ใช่นี้นะ เดี๋ยวจะหาลูกสวยๆหาลูกสวยๆให้หน่อยค่ะสองหน่วย นะคะสวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีคุณวาสนาค่ะสวัสดีคุณวิชุดานะคะสวัสดีคุณไอ้เต้าเสพว้า ว้าว้า เออ สามแสนคนดูสามแสนคนดูสามไม่ได้ค่ะขอหนามสวย
ได้ไหมคะ
ได้ไหมอันนั้นสองเออเออเออโยปอปอละเนียงเข้าใจคำว่าปอปอไหมปอปอก็คือเออสวยอยู่ อ่าสักสองหน่วยได้ไหมคะ
ค่ะ
เอาสวยๆหน่อยค่ะสวยๆสองหน่วยอะไรเวลาเราแจกเราต้องแจกของดี มีไหมมีไหมเหลืองเหลืองกลมบะเหนียวอ่ะ วันนี้จะมาปล่อยต้นไม้นะคะทุกคนนี่นี่นี่ทุเรียนภูเขาไฟ ทุเรียนภูเขาไฟตัวเนี้ยเปลือกแบบเนี้ยจะเปลือกบางทุกคนจะเปลือกบางเป็นพิเศษเดี๋ยวครูส่งให้อุ้ยผู้ใหญ่มากเลยดูในกล้องดูดีกว่าข้างนอกได้ค่ะคุณพระ ปะปะปะพา <laughs> คุณกุ๊กโลเท่าไหร่อุ้ยคุณกุ๊กขา ครูไม่ได้มาเป็นโลเลยวันนี้มันจะมีไซส์ประมาณนี้ทรง A เกรด A อย่างเงี้ยไซส์ประมาณนี้ทรง A เกรด A เนี่ยก็คือได้ไปสองลูกแบบเนี้ยครูขาย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทรวมส่งแล้วน้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หก กิโลกรัม เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะเนื้อดีเนื้อบางเปลือกบางเกรด A เกรดจัดเนื้อหนึ่งอะไรอย่างงี้แต่วันนี้ พอดีว่า จะจะตัดใหม่ก็เลยจะเอาอันเก่าออกภายในวันนี้ ขอภายในวันนี้นะคะวันอื่นที่คนอื่นมาโอนทีหลังไม่ได้ราคานี้เนาะเพราะว่าราคาเนี้ยอันนี้คือแจกทุกคนเดี๋ยวอันนี้คือแจกแจกสำหรับคนแชร์สวัสดีคุณวาสนาค่ะ สวัสดีคุณวาสนาเออเนียงเนียง เนียงกรีดเป็นไหมกรีดให้หน่อย กรีดไม่ต้องไม่ต้องกว้างมากนะเนี่ยเป็นเซตที่ครูขาย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทสองลูกนะ จุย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 สองลูกแบบนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทวันนี้เอาไปเท่าไหร่ดีเขาเขียนราคาเต็มมาให้ฉันแล้วอีฉันจะลดเพื่อเอาทุเรียนออกทั้งหมดอันนี้พูดตรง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 โอเคไหมคะ
ค่ะ จ้า
ส่วนอันนี้แจกอันนี้แจกอันนี้แจกสองลูกนี้แจก
ค่ะ
แจกสำหรับคนที่แชร์ไปหน้าเฟซส่วนตัว
อืม
รู้ตัวแหละว่ามาเร็วคนยังไม่พักเที่ยงหรืออะไรแต่ก็เป็น สวัสดีค่ะคุณสมสำเริง ใครเคยกินทุเรียนภูเขาไฟที่อร่อยครูมีลำไยคริสตัลนี่แหละมาเพื่อสิ่งนี้คุณนี้ครูมีลำไยคริสตัลมีสีเหลืองสีม่วงมีสีแดงไหม มีตัวที่ครูไม่เคยปล่อยอ่ะกลมเหลืองกลมบอนเนียวอ่ะมีมาวันนี้ด้วยนะคะแต่มีคนถามทุเรียนขอปล่อยทุเรียนก่อนนะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ในปากกา เขาให้ฉันปล่อยวันนี้เอาให้หมด มีกี่ชุดนะนี่ห้าสิบ
ห้าสิบค่ะ
อันนี้มีห้าสิบนะ
จ้า
โอนเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะราคานี้นะ
ค่ะ
ราคานี้นะโอนวันนี้ส่งวันนี้
อืม
โอนมาทีหลังไม่ไม่ให้แล้วนะหมายถึงว่าขอเป็นล็อตนี้
ค่ะ
ล็อตนี้ที่เป็นราคานี้นะ วันหลังวันหลังวันหลังค่อยว่าโอนวันนี้นะขอคนพร้อมโอนเพราะว่าจะส่งวันนี้
ใช่ อืม
มันแก่จัดเก็บแค่วันเก็บเมื่อวานก่อน เพกเมื่อวานเหลืออีกประมาณห้าสิบชุดนิดหน่อย
อืม
ก็เลยเอามาปล่อยโปรจาก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเอาไป เท่าไหร่วะเดี๋ยว <laughs> คิดราคาดิคิดราคาดิเอาไป คิดออกแล้วเดี๋ยว หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เอา เอาไปค่ะ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าจาก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเอาไป หนึ่งพัน แชร์แล้วใครแชร์นะคะเดี๋ยวครูจะแจกสองผลก็แยกกันเลยกว่าเนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเอาไปหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าจาก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะโอนวันนี้นะใครมาโอนหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าวันหลังเนี่ยไม่ได้นะ ขอโอนวันนี้ เพราะว่าจะส่งวันนี้
ค่ะ
มีห้าสิบชุด
อืม
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเอาไป หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าจาก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเป็นแบบไหนมันก็จะเป็นลูกสองลูกแบบนี้ที่เป็นเปลือกบางนี่สองลูกแบบนี้ ราคารวมส่งแล้ว นะคะอ๋ออันนี้ลูกเจกนี่หว่าไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ลูกเจก อันนี้เป็นลูกเจกอ้าว อันนี้เป็นลูกเจก ได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหม ฝนตกอ่ะ
สวยไหม สวยค่ะ
สวยมาก เสียงดังสวยมากมีเสียงไหม อันนี้แหละเนื้อนี้แหละที่เป็นหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าได้ยินเสียงฉันไหม หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าค่ะ รหัสมาค่ะ ได้สองลูกนะคะ ได้สองลูกอันนี้เป็นโปรหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
ได้ยินค่ะพูดได้เลยค่ะ
อะไรนะ
พูดได้เลยค่ะเสียงโอเคค่ะ
เสียงโอเคอันนี้หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
ค่ะ
แต่ฉันต้องหาอะไรมาอุดหูหรือเปล่า ฉันได้ยินแต่เสียงฝน จาก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ได้ไป
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
ค่ะ
ได้ไป หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ใครอยากได้โปรนี้ก็คือเนื้อดีแบบนี้เลยนี่ มันจะเป็นเปลือกบางแบบนี้แล้วก็เนื้อเนี่ยแก่จัดสุกแบบนี้
ค่ะ
นะ อันนี้เหรอ
สวยมาก สวยจริงๆ
อ๋อลูกสวยอย่างเงี้ยเหรอ
คุณสำเริงบอกว่าสวยมาก
เนี่ย อ๋อวันนี้ วันนี้ มีมี มีคนมาตามหาโคมาจากชลบุรี
ค่ะ
มาเหมาทุเรียนไปแบบเป็นเข่งเลย เพราะว่าสั่งออนไลน์ไปกินสองลูกแล้วติดใจกะขับรถจากชลบุรีมาตามหาถึงที่บ้านถึงศรีสะเกษครูบอกอ่ะโธ มันคือสูตรยอดอยากได้ปุ๋ยเอาปุ๋ยมาค่ะ อยากได้ปุ๋ยเอาปุ๋ยมาค่ะ เรียกมือเอ้ยโดน วางทุเรียน อยากได้ปุ๋ยเจ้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 ย มันอร่อยเนาะข้าวก็ยังไม่ได้กิน อยากได้ปุ๋ยเอาปุ๋ยมาค่ะ อันนี้ปุ๋ยจะไปเท่าไหร่ดีคะ เอาร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทวันนี้
จ้าจัดไปค่ะ
ปุ๋ยปอปลาหนึ่งเจ็ดเจ็ด ขอหน่อยค่ะปอปลาหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะคะเป็นปุ๋ยโปรจากสองร้อยลดลดค่าส่งลดค่าส่ง
ค่ะ
ไม่มีค่าส่ง สองร้อย
ค่ะ
ไม่มีค่าส่งเออ ราคานี้ได้กี่โล ได้ ห้าจุดห้า ถึง หก กิโลกรัม
ค่ะ
ทุเรียนใช่ไหม ก็คือเซ็ตที่ครูขาย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท
ได้ค่ะ
วันนี้จะปล่อยแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ
ขอวันนี้โอนวันนี้วันเดียวตอนนี้
ค่ะ มา
พอดีจะส่งให้
ค่ะ ได้ค่ะ
เออ จะส่งให้เลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าโปโป โปเอทรงเอเกรดพรีเมียมที่เคยขาย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
บาท วันนี้เอามาขายที่
ได้ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มีเหตุผลไหมเม จะไปตัดอันใหม่ เลยจะเอาของเก่าออกให้หมดวันนี้ วันนี้จะตัดทุเรียน
ค่ะ
วันนี้จะตัดทุเรียน มันก็จะมีหลากหลายไซส์เนาะ
ได้ค่ะ
แต่อันนี้ก็คือเนี่ย ปอปาหนึ่งเจ็ดเจ็ดปุ๋ยเทพค่ะ
ค่ะ
ปอปาหนึ่งเจ็ดเจ็ดปุ๋ยเทพอันนี้ก็จะเป็นนี้ เนื้อสวยแบบนี้เปลือกบางแบบนี้
ค่ะ
เอาไป
คุณจำเริงบอกขอรหัสหน่อยค่ะ
อะไร
ขอรหัสหน่อยค่ะ
รหัสอะไร
ทุเรียนค่ะ
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
คุณบุษราถามว่าจะมีทุเรียนขายอีกนานไหมคะ
ไม่รู้เลยน่าจะก่อนสิ้นเดือน
ค่ะ
น่าจะปะในเดือนนี้
อ่า
ยาวสุดคือต้นเดือนหน้า
ค่ะ
ยาวสุดคือต้นเดือนหน้า
ใช่เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทุเรียนอร่อยหมดค่ะรีบเลยค่ะ เออ
รหัสนี้ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
เป็นของเดิมค่ะหนึ่งหนึ่งเก้าเก้ามาเลยจ้า
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
จ้า
พิมพ์แค่หนึ่งพิมพ์แค่หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
ใช่
พิมพ์แค่หนึ่งหนึ่งกับเก้าเก้า
ใช่
มีอยู่เท่าไหร่เซตนะ ห้าสิบ
ห้าสิบเซต
เปิดไว้ห้าสิบเซต
ใช่ค่ะ
พิมพ์จนกว่าระบบจะดูด
อ่า
โอเค
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าระบบอยู่นะจ๊ะพิมพ์มาเลยจ้า นะคุณสำเริงขอบพระคุณค่ะหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะจ๊ะน้องเดินทางวันนี้เลยจ้า ใช่ค่ะคุณสุภัตราฝนตกค่ะตกแรงมาก
พอฉันโพสต์ปุ๊บตกปั๊บ
ค่ะ
เป็นทุเรียนเกรด เอ จากหนึ่งหนึ่งห้าห้าเหลือหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะ
ใช่
ราคาส่งฟรีรวมส่งแล้ว อ่ะ
นะขอบคุณคุณคุณงานด้วยนะคะ โอ้โห นี่อะไรคะเนี่ย
เหลือง เหลือง
เหลือง โอ้ลำไยนิ้วข้างสีเหลือง
เหลืองไข่ไก่
โอ้ ทำไมมันต้นใหญ่อลังการขนาดนี้คะเนี่ย
สวย อันนี้เหลืองไข่ไก่
อ๋อ
สวยมากต้นใหญ่มากมีกี่ต้น มีกี่ต้น
มันมีค่ะมันมีสองต้น
ฮะ
สองต้น
สิบสอง
สอง
ยี่สิบสอง โอ้ยยี่สิบสองต้น
ยี่สิบสองต้นตรงนี้ค่ะ
เหลืองไข่ไก่ เหลืองไข่ไก่จะสุกสีเหลือง
ค่ะ
ลูกทรงเป็นไข่ไก่
เออ
เออ อร่อย
ค่ะ
ตัวนี้หวานมาก อันนี้ต้นใหญ่มากขายเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โห
ขายเท่าไหร่อ่ะ ขายอันนี้ต้องขายเจ็ดร้อยห้าสิบ
เออ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
ใช
เจ็ดร้อยห้าสิบกล่องนั้นใช่ไหม เอากล่องนั้นมาดูเอากล่องนั้นมาดู อันเนี้ยขายเจ็ดร้อยห้าสิบมันต้นใหญ่มันมันใหญ่
เก้าค่ะ
มันใหญ่นี่
ใหญ่
อันเนี้ยใหญ่ขนาดเนี้ย คืออายุต้นมันเป็นปีแล้ว
ใช่
ที่จริงจากเพาะเมล็ดอ่ะมันจะเพาะเมล็ดอ่ะเพาะเมล็ดปีกว่าถึงสองปีเลี้ยงดีๆติดผลได้
ใช่
อันนี้ปีกว่าแล้วน่าจะเลี้ยงอีกปีครึ่งก็ติดได้แล้วปีหนึ่งอ่ะให้ปีหนึ่งยายยกมานี่
ใช่เออ
ใส่ได้ไหม อ๋อ
เออเนี่ย
ส่งใส่กล่องแบบนี้
ค่ะ
ส่งใส่กล่องแบบนี้ต่อหนึ่งต้น
ค่ะ
เคยขายเจ็ดร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ขายเท่าไหร่
โอ้ย เจ็ดร้อยห้าสิบแค่ค่ากล่องค่าส่งทั้งรวมเป็นสองร้อยห้าสิบแล้วว่า
เอา เอาห้าเก้าเก้าพอไหม เออเอาห้าเก้าเก้า ห้าเก้าเก้า
ค่ะ
รหัส
รอลิงรอลิงรอรอลิงรอลิง
เออน่ะลอลิง
รอ
รอรอ
รอลิงรอลิงห้าเก้าเก้า
อาลอลิงรอลอลิงลอลิงห้าเก้าเก้าลำไยเหลือง
เออ
ไข่ไก่
ค่ะ
ลำไยเหลืองไข่ไก่ ห้าเก้าเก้า
มาเลยแม่สวยมาก
ยี่สิบสองต้น
ค่ะ มีแค่ยี่สิบสองต้นเท่านั้นนะคะรอลิงรอลิงห้าเก้าเก้า รอลิงรอลิงห้าเก้าเก้าค่ะมาเลยค่ะใครที่ยังมาจัดได้นะคะ
ลอลิงลอลิงห้าเก้าเก้าลอลิงลอลิงห้าเก้าเก้าต้นเนี้ยรวมส่งหรือยัง เออบอกบอกพี่เมย์ด้วย เจ็ดร้อยห้าสิบนะ ขายนอกไลฟ์ ต้นใหญ่เนี่ย เหลืองไข่ไก่ต้นใหญ่รวมส่งเจ็ดร้อยห้าสิบ บอกพี่เมย์แต่ว่าในไลฟ์เอาไปห้าเก้าเก้าคือเผื่อใครไม่ได้ ซี เอฟ ในไลฟ์อ่ะ ปล่อยไปเจ็ดร้อยห้าสิบได้ยินดูอยู่ใช่ไหมไม่ดูอยู่มันก็ดีเลย พี่เมย์เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ มาในคลิปอ่ะ แต่ถ้ามาในไลฟ์เอาไปห้าเก้าเก้า
เออ
ใครใครจะเอาอ่ะลอลิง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 
รอลิงรอลิงห้าเก้าเก้าค่ะ
โอ้ยครูขายต้นไม้
คืออะไรคะ
ต้นลำไยคริสตัลสีเหลืองเหลืองไข่ไก่
ค่ะ ค่ะ
รหัสลำไยคริสตัลสีเหลืองไข่ไก่รหัสลอลิงลอลิงห้าเก้าเก้า
ค่ะต้นใหญ่เริ่ม
ลอลิงลอลิงห้าเก้าเก้า โอเคไหม โอ้ยยังไม่ได้แจกทุเรียนเลย
ค่ะ
คนหายแล้ว หรือโอ้มันยังโอ้มันเป็น อ่านี่ลอลิงลอลิงห้าเก้าเก้า
ต้นใหญ่มาก
ลอลิงลอลิงห้าเก้าเก้า
มากใบสวยมาก
เออ โอเค โอ้ย เธอ ฝน ป้ามีใครอยากได้อะไรอีกไหมคะ อันนี้ก่อนเวลาไปกินข้าว
ค่ะ
ก่อนเวลาไปกินข้าว ขอลงกินข้าวก่อนได้ไหม หนึ่งเก้าเก้า
ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าคือทุเรียนสองลูก
ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าคือทุเรียนสองลูก โอเคนะได้หรือยังได้กันหรือยัง ได้กันหรือยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต ลมฝนมันแรงมากเมื่อกี้ตอนขึ้นไลฟ์ยังไม่มีฝน
ฝน
ไม่น่าขึ้นหัวข้อนี้เลยว่ะ
ค่ะ
ไม่น่าขึ้นหัวข้อนี้เลยนะฝนไม่หยุดเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวหยุดไลฟ์แล้วครูมาหยุดฝนแล้วครูมาไลฟ์ใหม่ได้ปะ ได้ไหม ขอหยุดไลฟ์แล้วมาใหม่ได้ปะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค ต้นสาวรสหวานมี
ค่ะ
เหลือแต่สีชมพูโอรสนะ
ค่ะ
มีไหมปล่อยโปรไหม
ค่ะ
สามเก้าเก้าไปสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
รหัสอะไร
สอเสือ สามเก้าเก้านะคะเหลือเท่าไหร่นะ
สามร้อยห้าสิบ
สอเสือสามห้าศูนย์ค่ะ
สอเสือสามห้าศูนย์สาวรสหวานสอเสือสามห้าศูนย์สอเสือสามห้าศูนย์
ค่ะ
อยากได้เนื้อแบบหน้าไลท์ มันมันเกรดจัดเหมือนหน้าไลท์ทุกอัน
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นเกรด เอ นะเนื้อแบบนี้
ค่ะ
เนื้อแบบนี้
ได้
แต่ว่า เวลาคุณไปแกะน่ะ ถ้าแกะตอนตอนไปแบบ ใหม่ๆ คือไปแกะตอนมันสุกใหม่ๆมันจะเป็นกรอบนอกนุ่มใน
ใช่
พอคุณทิ้งไว้สักพักมันจะเป็นไก่ฉีก
ใช่
พอคุณข้ามวันมันจะเป็นคิมมี่
อ่า
แต่ทุเรียนเราเปลือกบางเนื้อเหลืองจัดทุกอัน
สวยมาก
วันนี้ครูจัดโปรดีมากโปรครูคือจาก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทสองลูกแบบนี้ สองลูกแบบนี้
ค่ะ
เอาไปแค่หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
ค่ะ
หล่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจาก หนึ่งพันห้าร้อย
ค่ะ
เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ค่ะ
พิมพ์รหัสหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าส่งฟรีใครทันไลน์นี้ก็ทันนะคะได้แค่นี้
ค่ะ
บอลลาดเหลืองโอ้ยคุณเพ่ค่ะลาดเหลืองไม่ได้เอามาเลยฝนตก ฉันฉันสู้ฝนไม่ได้ละ ฉันคงต้องลง ใครจะเอารหัสนี้หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
ค่ะ
ใครจะเอารหัสนี้หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
ค่ะ
ใครจะเอาลำไยคิดสั้นลอลิงลอลิงห้าเก้าเก้า
เก้าเก้าค่ะ
ลอลิงลอลิงห้าเก้าเก้านะคะครูขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนได้ไหมหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ เริ่มเที่ยงแล้วคนเริ่มมาแล้ว
ไป
ขอลงไลฟ์แป๊บหนึ่งรอฝนจะกลับมาใหม่ภายในสามสิบนาทีได้ไหมเอาใหม่ไหม
จ้า ได้ค่ะ
เออใครได้ไปแล้วก็ได้ไปเลยนะคะ
ค่ะ
ใครยังไม่ได้ก็ ไม่รู้ ลงก่อนยันปิด เอาใหม่ก่อน